สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเองครับกับรายการรีวิวทอล์กทอล์กที่หาเรื่องราวรีวิวที่เป็นกระแสนิยมมารีวิวทุกคนฟังนะครับ จากที่คนรู้นะครับที่ผมเคยทำคลิปไปเมื่อก่อน ตอนที่หนึ่งร้อยเก้ามั้งที่รีวิวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเนี่ยแล้วก็รีวิวกองหลังไทยก็เป็นอย่างที่ผมคิดด้วยเจอเวียดนามอย่างนั้นพอนัดฟิลิปปินส์ผมก็ดูแนวโน้มว่าไทยอาจจะโดนแบบว่าอาจจะอาจจะหลุดจากโดนจากกองหลังนี่แหละก็เป็นไปตามที่ผมรีวิวไว้แต่เสียดายคลิปนั้นไม่ค่อยมีใครดูอาจจะเป็นเพราะแบบทำคลิปนานไปแต่ผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเนี่ยก่อนที่จะเจอเวียดนามนะครับก่อนอื่นขอเปิดรายการกันนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับเปิดสถิติการพบ กันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะครับก่อนที่ทั้งสองทีมจะมีโปรแกรมแบบจะต้องพบกันในแบบนัดชิงชนะเลิศ ชิงแชมป์อาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่เนี่ยโดยการที่แบบสถิติการพบกันระหว่างทีมชาติไทยพบกับเวียดนามมาแล้วสามสิบครั้งเลยนะครับเวียดนามชนะได้แค่สี่นัดเสมอแปดและแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปถึงสิบแปดนัดซึ่งในอาเซียนคัพทั้งสองทีมพบกันมาแล้วทั้งหมดสิบสี่ครั้งทีมชาติเวียดนามชนะเพียงสามนัดเสมอสี่นัดและแพ้ให้กับไทยไปถึงเจ็ดนัดโดยการเยือนในประเทศไทยในครั้งที่สิบเอ็ดครั้งล่าสุดเนี่ยเวียดนามแพ้กลับไปถึงแปดนัดเสมอสองนัดและชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับทีมชาติไทยมีสถิติไม่ค่อยดีเมื่อแพ้ไปก่อนในนัดแรกของศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยสี่ครั้งที่ทีมชาติไทยแพ้ก่อนใน เลกแรกนะครับพบว่าพลิกกลับมาคว้าแชมป์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและพลาดแชมป์ไป ถึงสามครั้งด้วยกันนะครับเช่นเดียวกันกับครั้งนี้ที่ทีมชาติไทยพลาด ออกไปแพ้เวียดนามมาก่อนสองต่อหนึ่งครับ ก่อนจะกลับมาแบบแก้ตัวอีกครั้งในเลกสองที่สนามราชมังคีฬาสถานนะครับตัวก็จะมาดูกลิ่นของอิชิอิครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับเพื่อนๆคิดว่าจะเป็นไงก็สามารถพูดคุยกับผมได้คอมเมนต์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามผมเพื่อรับรู้ข่าวสารหน่อยนะครับ แต่เสียดายจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ของผมไปดูคลิปก่อนหน้านี้จะได้ดูรีวิวแบบแต่ละคนนักเตะแต่ละคนแล้วก็กองหลังแผนกองหลังที่อิชิอิก็เลือกลงนะแต่ก็ช่างมันเถอะมาเริ่มใหม่เลยแล้วก็เรื่องที่ผมจะรีวิวต่อนะครับไม่มีใครอยากกับพลาดนะครับอย่าซ้ำเติมกันและกันนะครับให้กำลังใจกันดีกว่าผมว่านะ ไม่จะไม่เขาเรียกไม่แปลกใจที่แฟนบอลบางกลุ่มจะรู้สึกหมั่นไส้กับวลีเด็ดก่อนเกมของเฉลิมศักดิ์อัคคีตั้งแต่เกมเป็นรวมถึง สุดเกมกับเวียดนามนะครับที่ถูกถามถึงเหงียนชวนเชิญนะครับก่อนจะตอบว่าใครครับ ซึ่งใครครับคนนั้นแหละที่ยิงประตูใส่เราวันนี้ประมาณสองลูกนะครับและหนึ่งจากสองลูกก็มาจากความผิดพลาดของของเขาเองซึ่งเขาก็เข้าใจและแบบเขาจะกดดันและโทษตัวเองขนาดไหนกับการพลาดครั้งนี้นะครับเพื่อนคิดว่าไง แต่มันก็ยังไม่จบนะครับ เพราะทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นบทละครที่เขียนไว้เจ้าตัวมายิงประตูไล่มา หนึ่งสอง เหมือนจะเป็นการชดเชยความผิดพลาดที่เป็นต้นเหตุของการเสียประตูที่ของทีมชาติไทย แต่ถ้าเกิดคิดว่านักเตะที่ยังไม่มีพรสวรรค์เหมือนกับนักเตะแบบเบนจามินเดวิดหรือนิโคลัสเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งโชว์อะไรมากมายเลยดีกว่าชัวร์ๆดีกว่าการพลาดผมว่านะและท่าทีที่เขายิงได้ก็คือแบบพร้อมกับการแสดงแบบว่าออกที่แบบรู้สึกว่าเขาผิดและอยากจะขอโทษนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากจะพลาดทุกคนทำเต็มที่และเป้าหมายเดียวกันนะครับเกมจบในสนามจบทุกอย่างต้องเดินหน้ามองหาแพ้หรือโทษใดคนหนึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรผมว่านะเพราะฉะนั้นมาให้กำลังใจกันดีกว่านะครับยังมีอีกเกมที่สำคัญพลาดก็เป็นบทเรียนและนำมาแก้ไขพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับกับเฉลิมศักดิ์อัคคีก็ที่จะรีวิวผมรีวิวต่อไปนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมเสกสรรเนี่ยฟิตสุดในทีมตอนนี้นะครับหลังจากผ่านแมตช์ที่เจ็ดของทัวร์นาเมนต์เนี่ยสุดโหดเลยลงเล่นทุกนัดลงตัวจริงสามนัดและลงได้โอกาสถึงแปด สามร้อยแปดสิบสามนาทีนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณห้าสิบห้านาทีนะครับตลอดทั้งศึกแชมป์อาเซียนครับเนี่ยคนนี้เนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่น้อยเลยนะครับกับการประเดิมศึกชิงแชมป์อาเซียนคนนี้กับกับวัยเพียงยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นอายุน้อยอยู่นะผมว่านี่แหละเป็นการตรวจเปิดตัวกระทัดรัดตัวใหม่ๆเข้ามาในสู่ทีมชาตินะครับเมื่อได้รับโอกาสมาทุกครั้งเจ้าตัวมักจะทำตามงานที่โค้ชสั่งได้ดีนะครับเป็นคนที่ต้องไล่บอลในแดนหน้าไล่บี้คู่แข่งสร้างปัญหาให้คู่แข่งทำให้คู่แข่งหมดแรงด้วยวิธีการเอาพลังของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยเข้าสู้นะครับนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นมาถึง สามถึงสี่ ตำแหน่งต้องบอกเลยว่าแล้วแต่โค้ชอิชิอิจะจับลงนะครับเพราะเสกสรรเป็นนักเตะที่สามารถปรับสไตล์เข้ากับสิ่งที่โค้ชต้องการใช้ได้นะครับจึงมักจะเป็นตัวเลือกแรกที่ถูกจับไปเล่นตำแหน่งที่นักเตะไม่พร้อมนะครับผมยังเชื่อนะครับว่าไทยจะทำได้นะและเพื่อนๆคิดว่าเชื่อไหมว่าไทยจะทำได้ผมอยากบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้อาการเจ็บเล่นงานไทยอย่างจังนะครับอย่างเช่นอัครพงษ์ที่เล่นได้ประมาณสี่สิบห้านาทีแรกก็เจ็บนะครับเบนจามินเจมส์สุภโชคเอกนิษฐ์ที่เพิ่งจะกลับมาเล่นได้แต่ต้องขอบอกว่าเบนจามินนี่สุดจริงจากที่ผมที่วันก่อนที่ผมรีวิวไปเนี่ยผมว่าเบนจามินเนี่ยต้องจับตาดูดีๆนะครับเพราะเขาเทคนิคดีมากเลยแต่อาจจะไม่ได้รับสโมสรอย่างเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้เขาก็ได้โอกาสจากอุทัยธานีก็เป็นแบบโอเคอยู่นะต้องรอดูชิงชนะเลิศว่าเขาจะแสดงผลงานมายังไงและเอกนิษฐ์เพิ่งกลับมาลงกับสุภโชคแล้วก็พีระโดนี่ก็เจ็บนะครับศุภณัฏฐ์นิโคลัสไม่สมบูรณ์นะครับหมดสิทธิ์ท้ายธีรศักดิ์ที่เจ็บยาวนะครับขณะที่คนอื่นก็ล้าจากการเดินทางเอาง่ายๆคือเหนื่อยกันทุกคนแหละไม่มีใครไม่อยากจะวิ่งหรอกผมว่านะเวียดนามได้เปรียบไปทุกข้อเลยนะครับทั้งปิดลีกและรวมตัวกันซ้อมหนึ่งเดือนเพื่อรายการนี้ครับผู้เล่นจัดเต็มกว่าไทยนะครับส่วนไทยหมดโอกาสใช้ตัวจากเมืองทอง บี จี บุรีรัมย์และบางส่วนเพราะติดการแข่งขันในลีกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดยังไงนะฮะถ้าเกิดจัดติดกันอย่างนี้นักเตะก็แบบว่าเพลียกันหมดนะถ้าเกิดอย่างเงี้ยทั้งในลีกแล้วก็แข่งเอเนี่ย เอฟ เอฟ อย่างเงี้ยครับก็จะชนกันก็ทำให้เหนื่อยแล้วบางสโมสรก็ไม่อยากจะปล่อยตัวมาอย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านั้นที่ไม่ค่อยมีใครดูมีคนแค่ร้อยคนมั้งที่ดู เวียดนามไม่ต้องเดินทางไปไหนนะครับเจอกับไทยแถมยังพักมากกว่าหนึ่งวันส่วนไทยแข่งเสร็จทีหลังยังต้องบินไปเวียดนามอีกเมื่อครั้งก่อนที่แพ้ สอ หนึ่ง ปัจจัยอะไรพวกนี้มองว่ามันมีส่วนที่ทำให้ไทยแพ้ในเกมแรกมองในแง่ดีอย่างน้อยก็แพ้แค่ สองหนึ่ง ทำให้เกมหน้ามันก็ยังไม่ใช่เกมที่จะง่ายซะทีเดียวของฝั่งเวียดนามนะครับไทยนั้นสปิริตเกมที่ผ่านมาผมมองว่าโอกาสจะเป็นแชมป์ตอนนี้ยังไทยหกสิบเวียดนามสี่สิบแม้ไทยจะแพ้ในเกมแรกก็ตามนะครับผมคิดว่าแต่ก็อาจจะมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้เพราะนักกีฬาทุกคนตอนนี้อยู่ในทีมที่อิชิอิเขาคุมอยู่กระหายทั้งนั้นเลยนะครับและอย่างที่ผมบอกคือเวียดเขาเอาจริงนะครับล็อกเป้าเลยนะครับจับตายแนวรุกทีมชาติไทยด้วยนะเขาไม่ยอมปล่อยแน่นอนโดดุยมานะครับกองหลังเก่าของเวียดนามครับรับสุภโชคและศุภณัฏฐ์คือตัวอันตรายของไทยนะครับด้านโดดุยมานกล่าวว่าเราจำเป็นต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการตัวรุกทีมชาติไทยที่อันตรายอย่างสุภโชคและศุภณัฏฐ์เรายังต้องเรียนรู้สถานการณ์จากการเสียประตูด้วยในรอบยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเวียดนามไม่เคยชนะไทยในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเลยโดยในแมตช์แรกนักเตะทั้งทีมเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีและสร้างความได้เปรียบเล็กน้อยและไม่ใช่แต่แค่ทีมนะครับยังมีแฟนบอลทุกคนที่ตั้งตาคอยอย่างไรก็ตามทางสู่แชมป์ก็คงมีความท้าทายมากมายตลอดอย่างน้อยเก้าสิบนาทีแต่ไม่ต้องจับตาอะไรมากหรอกตัวเองก็โอนสัญชาติตัวบราซิลเข้ามาแล้วแถมนัดก่อนก็มีกรรมการคอย support ในการเป่าด้วยนะเหมือนกับผู้เล่นคนที่สิบสองมานัดที่แข่งในบ้านไทยเนี่ยก็อาจจะแบบไม่มีอย่างนั้นอีกนะครับผมว่าแต่ก็อาจต้องจับตาตัวกองหน้าของเขาที่มาจากบราซิลเนี่ยสัญชาติมานี่ก็แข็งแรงบึกอึดถึนอย่างกับควายเหล็กเลยนะครับผมว่าแต่จะบอกว่าใครๆเคยเห็นไหมอาการล้าเป็นยังไงจะบอกเลยว่าคนที่ไม่เข้าใจว่าอาการล้ากรอบเหนื่อยเป็นยังไงอยากให้ลองไปย้อนดูลูกโซ่นะครับในวันที่เขาเจอกับเวียดนามเนี่ยเหนื่อยทั้งอะไรก็ต้องเข้าใจแหละถ้าเกิดผมไม่ได้ซีเรียส fix อะไรนะว่าจะชนะอย่างเดียวหรือจะแพ้แพ้ก็ได้ไม่เป็นไรก็เข้าใจอยู่แหละว่าอันนี้ชุด บี ของเรานะครับแต่จะบอกว่าประวัติของเบนจามินเดวิดเนี่ยที่ผมจะเอารีวิวปิดส่งท้ายคือจะบอกว่าแฟนบอลไทยลั่นเบนเดวิดตัวแทนชนาธิปแน่นอนสถิติในเกมบุกเยือนเวียดนามรอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวคือของสร้างโอกาสสูงสุดในทีมหกสิบการจ่ายบอลสูงสุดในทีมห้าสิบสามจ่ายบอลสำเร็จสูงสุดในทีมสิบหกจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายสูงสุดในทีมสองต่อสอง สองทับสองคือเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสูงสุดในทีมเนี่ยเขามีความสามารถเฉพาะตัว แย่งบอลคืนสูงสุดในทีมสองเรียกฟาวล์สูงสุดในทีมทุกอย่างสูงสุดในทีมหมดเลยเพราะทักษะอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีทักษะที่ดีด้วยแต่ก็ไม่อยากให้นักเตะไทยบางคนที่ยัง skill ไม่พอไปเลียนแบบเขานะครับจะบอกว่าคาร์ดบอลทักษะความสามารถเอาตัวรอดเก่งมากเลี้ยงเกินตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวคือแบบเวียดนามเอาไม่อยู่อ่ะผมบอกเลยจากที่ผมดูนะที่ผ่านมานะเกมที่มีความกดดันแต่เบนเดมิโชคาที่เด็ดเขาเล่นได้ดีมากและโดดเด่นนะครับยิ่งเล่นยิ่งดีทีมชาติชุดใหญ่ไม่เคยขาดมิดฟิลด์ตัวรุกดีๆคิดว่าจะมีนักเตะขึ้นมาแทนชนาธิปได้แล้วเห็นแววนะในเด็กคนนี้เพื่อนๆคิดว่าไงตอนแรกก็คิดว่าเอกนิษฐ์นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเดวิดนี่แหละจะขึ้นมาแทนชนาธิป ต้องจับตาเขากับเบนจามินเดวิดถ้าเรื่องราวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆลองมาย้อนดูคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับตอนที่หนึ่งร้อยเก้านะหรือว่ารีวิววิเคราะห์รายตัวหรือกองหลังนะครับถ้าเกิดยัง ว่างๆไม่รู้จะดูอะไรก็เข้าไปดูกันได้นะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ